สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำนะครับตัวยานะครับ พอดี ผมได้ถ่ายตัวคลิปไว้กับอีกโทรศัพท์หนึ่งนะครับ แต่ว่าพอดีเสียง ของเครื่องปั๊มน้ำมันดังนะครับ เราก็เลย อัดเป็นคลิปเสียงต่างหากให้ฟังนะครับ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะมาแนะนำก่อนว่าในช่วงเวลาที่ฝนตกหรืออากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ย ตัว เชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันจะลงเข้าไปในบ่อปลาของเรานะครับ เราก็เลย มีตัวยาตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นตัวกลูต้านะครับ ที่เห็นผมถืออยู่ในมือนะครับ เป็นกลูต้าโชกุน มันจะเป็นลักษณะตัวยาที่ช่วยในการกักโรคนะครับ ใช้ในกรณี นำปลาใหม่เข้าหรือว่า ปลาที่เลี้ยงอยู่แล้ว แล้วมีโอกาสที่เจอกับสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ การใช้ก็ ใช้อัตราส่วนนะครับ น้ำ1ตันนะครับ ต่อปริมาณ3 ซีซีนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ 2-3 ซีซีก็พอนะครับ ร่วมด้วยกับเกลือก็จะทำให้ประสิทธิภาพของยา มันดีขึ้นนะครับ ตัวนี้สามารถใช้ร่วมกับเกลือได้นะครับ โดยปกติเนี่ย เชื้อโรคต่างๆเนี่ยในตอนที่ฝนตกเนี่ยเราจะยังไม่เห็น ว่ามันมีเชื้อโรคอะไรลงมา เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเวลาที่ มันยังไม่ได้เกิด บูมขึ้นมา เชื้อโรคเนี่ยมันก็จะอาศัยเวลาช่วงที่ฟักตัวเนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับ ประมาณ ไม่เกิน 1 สัปดาห์ ถ้ามันมีเชื้อโรคเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเชื้อโรค มันก็จะเข้าสู่ตัวปลาหรือเข้าไปแทรกซึมกับตัวปลาที่มัน อ่อนแอ คือถ้าในบ่อปลาเราเนี่ยมันมีปลาที่อ่อนแอ เชื้อโรคพวกนี้ เวลาที่เขาแทรกซึมมากับอากาศแล้ว เขาก็จะเข้าไปจับที่ตัวปลาตามเหงือกตามตัวหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ดังนั้นน่ะมันจะทำให้ปลาป่วยในช่วงนั้นหลังจาก1อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยมันก็จะมีความเสี่ยง อันนี้ผมจับปลาให้ดูนะครับว่าปลาที่เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยปลาผมเนี่ยไม่ได้ป่วยนะ แต่เพียงแต่ว่า ผมใส่ยาเพื่อป้องกัน เพราะว่าการป้องกันเนี่ยมันย่อมดีกว่าการที่เรา ไม่ได้ใส่ แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไรปลาเราไม่ได้ป่วยเราก็ไม่ได้ใส่ แต่พอมันเป็นขึ้นมาแล้วเรามานั่งรักษาเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่ามันไม่คุ้มมันเหนื่อย มันต้องมานั่งรักษากว่าจะหาย แล้วกว่าจะมานั่ง ล้างระบบกรองใหม่ทุกอย่างมันยุ่งยาก กว่าเยอะนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการป้องกันโดยการใช้ยา ตัวกลูต้านะครับ ร่วมกับเกลือด้วยนะครับ ถ้ามีนะครับ เราก็ใส่ไป ในการใส่ยาเนี่ยผมก็ต้องบอกก่อนว่า ถ้าเป็น ตัวยาเนี่ยมันจะมีความเข้มข้น ดังนั้นเวลาที่เราใส่เนี่ยพยายามหลีกเลี่ยง ฉีดลงกับตัวปลาทันทีนะครับ ให้อยู่ที่ ฉีดตรงที่เป็นมีน้ำกระจายนะครับเพื่อให้ยามันได้กระจายทั่วๆนะครับ ก็ตามนี้นะครับตัวยาตัวเนี้ย ผม มีจำหน่ายไว้ในทาง Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะลง ช่องทางการติดต่อซื้อนะครับ ไว้ที่คลิปด้านล่างนะครับถ้ายังไงก็ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ